สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเด็กอวดดีนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะนิวพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่จังหวัดจันทบุรี มีน้องๆกลุ่มหนึ่งค่ะ ที่มีความสามารถนะคะ แล้วก็มีแววในการที่จะเป็นผู้กำกับแถวหน้าของเมืองไทยค่ะ เพราะว่าน้องๆกลุ่มนี้นะคะเขาได้มีการทำหนังสั้น แล้วก็ได้นำไปประกวดได้รางวัลมาเนี่ยโอ้มากมายทีเดียวค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะไปพูดคุยกับน้องๆกันค่ะ กับน้องๆกลุ่มหนังสั้นจังหวัดจันทบุรีค่ะ ไปกันเลย การและตอนนี้นะคะนิวก็มานั่งอยู่กับน้องๆคนเก่งของรายการเด็กอวดดีวันนี้แล้วค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ5คนค่ะ ต้องบอกว่าเป็นน้องๆจากทีม Fact Filming โหชื่อเท่มากเลยเดี๋ยวยังไงนะคะนิวจะให้น้องๆแต่ละคนแนะนำตัวนะคะ ว่าชื่ออะไรกันเดี๋ยวเริ่มจากน้องผู้หญิงคนนี้เลยค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อคณิธพัฒน์คำสัตย์นะคะ ชื่อเล่นชื่อน้ำฟ้าค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะขึ้นชั้นม.3 โรงเรียนเบญจมาราชูทิศจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ต่อกันเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อนะคะเด็กหญิงศรีวรรณสิริปองค่ะชื่อเล่นชื่อแจมค่ะตอนนี้นะคะก็กำลังจะศึกษาขอโทษค่ะ
อยู่ชั้นอะไรเอ่ยหนูกำลังแหมตื่นเต้นนะคะปกติทำหนังสั้นอันนี้ออกรายการจริงๆหนูกำลังจะขึ้นชั้นอะไรคะ
ชั้นม.3 ค่ะโรง
อ๋อม.3 เหมือนกัน
เรียนเบญจมราชูทิศเหมือนกันค่ะ
นะคะมาถึงหัวหน้าทีมค่ะ
ครับชื่อเด็กชายภักเชื้อจรัญชนนะครับชื่อเล่นชื่อว่าแฟกตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4ครับแล้วก็อยู่โรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีครับ
นะคะมาข้ามฝั่งมาด้านนี้บ้างน้องคนนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงกุลนิษฐ์บุญมั่นค่ะ อยู่ชั้นม.3ค่ะ เอ้ยม.2 ม.2
ตื่นเต้นกันเลยทีเดียวนะคะ
อยู่โรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีค่ะ
คนต่อไปเลย
ค่ะสวัสดีค่ะเด็กหญิงพิชยาพรตั้งกมลสถาพรค่ะ ชื่อเล่นชื่อเซฟ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถม <laughs> ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ค่ะ
นะคะต้องบอกว่าวันนี้ที่น้องๆเขาจะออกตื่นเต้นนิดนึงนะคะไม่ใช่อะไรเพราะว่าปกติแล้วเขาจะมีการวางแผนหรือว่ามีการวางตัวว่าคนนั้นคนนี้แสดงเป็นอะไรในหนังสั้นแต่สำหรับวันนี้นะคะมาออกรายการเด็กอวดดีเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่เหมือนกับหนังสั้นแล้วตื่นเต้นนิดนึงนะคะก็ถือว่าเป็นน้องๆกลุ่มหนึ่งนะคะที่มีความสนใจในเรื่องของการทำหนังสั้นแล้วก็เป็นคนเก่งของเราในวันนี้ด้วย พูดถึงหนังสั้นน้องๆหลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวบางทีการที่เราดูภาพยนตร์หรือเราดูอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันต้องเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ในการที่ต้องกำกับเฟ้นหานักแสดงการเขียนบทการกำกับภาพตัดต่ออะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นงานที่มันควรจะเป็นผู้ใหญ่ทำทำไมเราถึงมีแนวคิดที่ว่าเฮ้ยเรามาทำหนังสั้นดีกว่าให้หัวหน้าทีมเลยน้องแฝกนะ บอกนิดนึงว่าทำไมเราถึงมีความสนใจในเรื่องนี้
ครับก็ก่อนอื่นเลยก็คือโดยปกติเราเป็นคนที่ชอบดูหนัง
อืม
บ่อยมากแล้วก็แบบคือแบบหนังที่แฟกชอบมากนะครับก็คือเรื่องรถไฟฟ้ามาหาเธอของ
ค่ะ
GDH ครับก็ตอนนั้นแบบ
อืม
อยู่ป.5 ก็แบบชอบดูมากดูเป็นแบบ
ป .5
30-40 รอบเงี้ยเราก็เลยแบบคิดว่าเอ้ยถ้าสมมุติว่าเราลองแบบ ทำหนังดูเองสักเรื่อง
อืม
ที่เราลองทำเอง
ค่ะ
แล้วแบบเราลองมาดูเองเงี้ยมันน่าสนใจดีก็เลยแบบ เริ่มชอบเรื่องภาพยนตร์ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ
ตั้งแต่ตอนป.5 เลย
ใช่ครับ
โอ้โหป.5 นี่ถือว่าเป็นในช่วงที่แบบเราอยู่ในชั้นประถมเนาะอย่างพี่นิวเองเนี่ยป.5 พี่นิวรู้สึกว่าพี่นิวยังไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่เลย <laughs> แต่นี่คือแบบเริ่มจากความสนใจในเรื่องของการที่เราเป็นคนชอบดูหนัง
ครับ
เริ่มคนแรกนะคะน้องแฟกมีความสนใจในเรื่องของการดูหนังลองคิดว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดเราทำหนังขึ้นมาสักเรื่องนึงเนี่ยมันจะมีความน่าสนใจยังไงแล้วเพื่อนๆแต่ละคนที่เข้ามาใน อยู่กับเราเนี่ย เริ่มต้นมาจากตรงไหนกันบ้างใครอยากจะเป็นคนตัวแทนพูดบ้างเอ่ย ดูสิให้ใครดี ให้ใครดีคะใครลองพูดเลยอ่ะหนูก็ได้อ่ะ ทำไมเราถึงสนใจในเรื่องของการทำหนังสั้นแฝกเขามาชวนยังไงหรือว่าเราก็ชอบดูหนังอยู่แล้ว
คือตอนแรกนะคะเราก็รู้จักกับพี่แฟกอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้พี่แฟกก็มาชวนในเรื่องของ
อืม
friendship เป็นเรื่องแรกเลย
ค่ะ
ก็แล้วก็ไปดู
<laughs> แล้วเรามีความรู้เกี่ยวเรื่องหนังสั้นมาก่อนไหมคะก่อนที่น้องแฟกจะมาชวน
ก็ไม่มีเท่าไหร่อะค่ะ
คือแฟกมาเดินมาชวนเอ้ยลองมาแสดงหนังสั้นดูไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วพอได้ลองไป casting นะลองไปแสดงดูแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็มันก็สนุกดีค่ะแล้วก็เหนื่อยด้วย แต่คือแบบมันก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อะค่ะ
อืมค่ะ
สำหรับตอนช่วงปิดเทอมอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วนอกจากน้องแล้วเนี่ยแต่ละคนที่นั่งตรงนี้เนี่ยคือทำหน้าที่อะไรในกระบวนการทำหนังสั้นเรื่องหนึ่งของทีม Fact Filming บ้างคะอ่ะของคนนี้เลย
ค่ะก็จะเป็นนักแสดงค่ะ
อ๋อนี่เป็นนักแสดงเลยนี่นะคะเป็นนางเอกด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ตอนแรกมาเป็นเพื่อนนางเอกก่อนค่ะแล้วก็ค่อยมาเป็นนางเอก
<laughs> นี่ คือพัฒนาไปขั้นๆไปนี่ไม่ธรรมดานะคะนี่จากเพื่อนนางเอกนะคะตอนนี้ก็พัฒนาเป็นตัวเอกของเรื่องบ้างอะไรบ้างนะคะอ่ะอย่างน้องสองคนนี้บ้างคะ เราทำหน้าที่อะไรในทีมหนังสั้นบ้างเอ่ย
ก็ตอนแรกก็เป็นคนถือไมค์ค่ะ <laughs> แล้วพัฒนาเป็นนางเอกทีหลัง
โอ้ <laughs> อันนี้คือข้ามขั้นนิดนึงนะคะจากคนถือไมค์นะคะก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะถ้าเกิดไม่มีการถือไมค์เนี่ยเสียงมันก็จะไม่เข้าในฟิล์มถูกไหม
ใช่
จากก็แฝกก็เห็นความสำคัญนะคะจากถือไมค์ปุ๊บอ้าววันนี้พัฒนานิดนึงมาเป็นนางเอกกันบ้าง <laughs> สุดยอดมากน้องบ้างค่ะ
เออก็ตอนแรกก็เป็นตัวประกอบค่ะ <laughs> แล้วก็มาเป็นนางเอกค่ะ
อย่างตัวประกอบเนี่ยอย่างถ้าเกิดว่าเป็นหนังใหญ่ๆพี่ก็จะเห็นตัวประกอบก็คือเป็นคนเดินผ่านไปเดินผ่านมาอย่างน้องเนี่ยแบบนั้นเลยหรือเปล่า
นั่งโยกตัวอยู่ข้างหลัง
นั่งก็เลย
<laughs> <laughs> เป็นตัวประกอบจริงๆแต่ว่าก็กลายมาเป็นพัฒนามาเป็นตัวเอกแล้วโอ้โหนะคะเส้นทางของน้องๆต้องบอกว่าแต่ละคนมีความน่าสนใจมากบางคนถือไมค์มาก่อนนะคะบางคนเป็นเพื่อนนางเอกบางคนโยกตัวอยู่ข้างหลังอย่างเดียวนะก็พัฒนาเรื่อยๆนะคะมาสู่กระบวนการการเป็นตัวเอกในหนังของน้องแฝกกันแล้วพี่นิวถามอีกอย่างนึงนะคะว่านอกจากเราจะมีความสนใจในเรื่องของการทำหนังแล้วเนี่ยเห็นบอกว่าหนังที่เราได้ทำเนี่ยได้มีเอาไปประกวดด้วย
ค่ะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างในส่วนของการประกวด
ครับก็ส่วนใหญ่ตั้งแต่ทำ Fact Feeling ขึ้นมานะครับก็
อืม
คือก่อนอื่นขอเกริ่นก่อนว่า Fact Feeling เนี่ยคือจัดตั้งขึ้นเพราะว่าช่วงนั้นเห็นว่าผลงานเราแบบ
ค่ะ
พอมีคุณภาพมาก
ค่ะ
ในระดับหนึ่งก็เลยตั้งเป็น Fact Feeling เพราะอยากจะให้เป็นค่ายหนังสั้นที่มีคุณภาพ
อืม
ดังนั้นพอเราประกวดเนี่ยเรื่องส่วนใหญ่จะเข้ารอบหมดเลย
อืม
ครับผม ก็
ยอด
แต่ เรื่อง Friendship เนี่ยไม่เข้ารอบ
อืม
แต่ว่าเรื่องอื่นก็อย่างเช่นรักเอยเลิฟโลกเรื่องที่2
ค่ะ
ก็เข้ารอบ 12 ทีมสุดท้าย
อืม
ครับผมแล้วก็เรื่องเพื่อพ่อได้ชมเชยระดับประเทศ
โอ้
แล้วก็ผลงานล่าสุดครับบุคคลต้นแบบได้ที่2ระดับประเทศครับ
ค่ะ โอ้นะคะ
อืม
Fact Feeling นะคะไม่ใช่แค่มีแต่ชื่ออย่างเดียวนะคะคือผลงานเนี่ยได้รับการการันตีแล้วในการได้รางวัลระดับประเทศมากมายเลยทีเดียวเพราะว่าอย่างที่ทราบกันนะคะว่าการที่เขาทำหนังสั้นเนี่ยไม่ได้ทำออกมาแค่เพียงเรื่องนึงสองเรื่องแต่จริงๆมีการวางแผนแล้วก็มีพล็อตเนี่ยเยอะจริงๆเลย
ครับ
ว่าอย่างที่พี่นิวนะคะได้คุยกับน้องแฟกนะคะว่า เนี่ยได้เคยมีการวางแผนว่าจะทำหนังเรื่องอะไรต่อไปไหมเห็นน้องแฟกบอกว่าโอ้โหมีมากบางทีมากซะจนไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรก่อน
ครับ
เราซึ่งได้เคยดูผลงานของน้องๆมาแล้วนะคะบางส่วนก็ถือว่าเป็นผลงานที่มีคุณภาพมากแล้วก็คืออย่างในส่วนของในเรื่อง Friendship นะคะที่วันนี้จะได้นำมาให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ชมด้วยเนี่ยนะคะถือว่าเป็นผลงานที่เขาเรียกว่าถ่ายทอดในเรื่องของชีวิตเด็กๆในวัยเรียนแบบนี้เนี่ยได้ดีเลยทีเดียวแล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านเนี่ยจะเข้าใจว่าชีวิตของเด็กๆเนี่ยจะเป็นยังไงในเรื่องของการเรียนในเรื่องของเพื่อนเนี่ยมีความน่าสนใจมากเลยอ่ะแล้วทีนี้เห็นบอกว่าในส่วนของหนังที่วันนี้เราจะนำมาเปิดในรายการเนี่ย
ครับ
เรื่อง Friendship
ครับ
อยากจะทราบนิดนึงว่าความเป็นมาของเรื่องเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็ทำไมเราถึงมีแนวคิดว่าเราจะต้องทำหนังแนวนี้ออกมาแล้วก็เรื่องนี้สอนอะไรให้กับคนดูบ้าง
ครับก็ก่อนอื่นเลยว่า Friendship นี่ ได้แรงบันดาลใจก็มาจากเพื่อนในห้องนะครับ
อืม
ก็คือผมก็ตอนทำอยู่ตอนม.3 แล้ว
ค่ะ
ก็ คือตอนช่วงม.3 ช่วงเนี้ยครับก็จะเป็น มันจะมีการแข่งขันกันในเรื่องการเรียนในห้องมาก
อืม
ก็จะแบบ ก็จะเห็นเพื่อนคนนี้แข่งกับเพื่อนคนนู้นอย่างเงี้ยครับพอ เราเห็นแล้วเราก็นึกภาพได้ว่าถ้าสมมุติว่ามันมีเรื่องของเพื่อนสนิท2คนที่ อาจจะเป็นการแข่งขันทางการเรียนเงี้ยครับแล้วแบบ
อืม
ระหว่างมิตรภาพกับการเรียนเงี้ยคือ มันจะเป็นแบบ ส่วนสำคัญของเรื่องอะครับก็เลยคิดว่ามันจะเป็นยังไงถ้าลองทำดูครับ
อืม ก็คือ ได้แนวคิดมาจากในเรื่องของเรื่องใกล้ๆตัวเรื่องของเพื่อนเรื่องของการเรียน
ใช่ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็นำตรงนี้เนี่ยมาผูกร้อยเป็นเรื่องราวนะคะที่สามารถที่จะส่งต่อความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนเนี่ยให้กับ คุณผู้ชมทางบ้านได้อย่างดีเลยชื่อเรื่องว่าอะไรนะคะ
Friendship ครับ
Friendship แล้วทีมตรงนี้มีใครได้แสดงอยู่ในเรื่องบ้างหรือเปล่า
ครับก็คนนี้เลยครับ
น้องอะไรคะคนนี้ น้องน้ำฟ้าได้แสดงเป็นตัวเอกด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับเป็นตัวเอกเลย
อ๋อเป็นตัวเอกเลยนะคะแล้วมีคนที่ถือไมค์ไหม
ถือไม้
ถือไมค์
ถือไมค์เป็นเรื่องแรกครับอืม
<laughs> เป็น คนเบื้องหลังนะคะแต่ว่าทุกคนก็มีส่วนร่วมในกระบวนการทำหนังสั้นซึ่งถือว่าเป็นจุดประกายอีกจุดหนึ่งนะคะที่เป็นเรื่องของการที่เด็กๆเนี่ยมีความสนใจในเรื่องของการทำหนังและที่สำคัญค่ะหนังมีคุณภาพได้รับการการันตีมากมายจากรางวัลในระดับประเทศอีกด้วยค่ะเดี๋ยวยังไงนะคะไปติดตามชมกันได้ในเรื่องของ Friendship จาก Fact Feeling เลยค่ะ
หมูพรุ่งนี้สอบ final แล้วนะอ่านหนังสือยังเนี่ย
เดี๋ยวค่อยอ่านคืนนี้ก็ได้มั้งแก ขอพักเช็ค Facebook แป๊บหนึ่ง อืม อิงแล้วพระพุทธครูเขาออกเรื่องอะไรอ่ะ
พอพูดแล้วเหรอก็ออกบทที่สี่อ่ะ
แล้วมันเรื่องอะไรล่ะ
เรื่องกัลยาณมิตรกัลยาณมิตรคือเพื่อนที่ดีงามเป็นเพื่อนที่รักใคร่คุ้นเคยกันดีเป็นผู้ที่เพียบพร้อมไปด้วยคุณธรรมมีความตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นชาวพุทธที่ดีแล้วก็เป็นผู้ที่สั่งสอนแนะนำเราไปในทางที่ดีด้วยนะ
เห็นไหมแกอะเป็นกัลยาณมิตรของเขา แกชักชวนเขาไปในทางที่ถูกต้องนะคะ เขาตั้งใจอ่านอย่างเนี้ยอ่านเป็นสิบสิบรอบแล้วมั้งเนี่ย
เอาน่าจะได้จำแม่นๆไง
ตอนนี้จะเอาสักเท่าไหร่อ่ะ
เอาสัก3.98ก็โอแล้วนะ
โอ้ แล้วนี่อิงอ่านเสร็จยังเนี่ย
เสร็จแล้ว
เราไปไหนกันต่อดีอ่ะ
ไปวัดกันไหมไปขอพรกัน
อีกแล้วเหรอ
นะ
ไม่เอาอ่ะ
นะไปเถอะเราอยากไปอ่ะ
ไม่
นะไปเถอะ
ไม่
ไปเถอะ
ไม่
ไม่
ไปเถอะ เอ้ย
น่า บอกเราเองนะว่าจะไปงั้นไปกันเถอะ
เฮ้ยแกจัดโพยเขาหน่อยนะ เขาอ่านมาไม่ตรงอ่ะส่งจากข้างหลังมาให้ด้วยนะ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 
แกนะแกอ่านหนังสือก็ไม่ยอมอ่านมาแล้วมาขอให้เราช่วย
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกนะครั้งเดียวเองอย่าเครียดสิหัวหน้าแก่นะ
ไม่ตลกนะแก เออแล้ววันนี้กินข้าวไหนกันเดียว
คงไม่ได้ไปกินข้าวอ่ะแต่ก็ขอบใจนะที่ช่วย
เอ้าทำไมไม่ไปกินข้าวอ่ะ
ก็ครูอะดิเรียกไปห้องสอบอ่ะ
เรื่องเราหรือเปล่า
ไม่มีใครรู้หรอกนะ
แล้วแกจะไม่บอกเรื่องที่เราช่วย
ไม่มีใครรู้หรอกเอางี้ปะไปกับเราเถอะปะ ครูเรียกหนูมาทำไมเหรอคะ
อ้าวแล้วพาอิงด้วยทำไมน่ะ
หนูมาเป็นเพื่อนมุกอะค่ะ
คือครูเห็นใบนี้มันตกอยู่ในห้องสอบไหม พอจะรู้ไหมเป็นของใคร
คือลายมือมันไม่คุ้นเลยอะค่ะหนูคงจำไม่ได้อะค่ะ
แล้วอิงล่ะรู้ไหมเป็นของใคร
หนูก็ไม่รู้ค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูไปเทียบกับลายมือในข้อสอบเอาก็ได้
ไม่ได้นะคะ
ทำไมล่ะ
คือว่าจริงๆมันก็คุ้นๆอยู่อะค่ะเดี๋ยวหนูลองไปสืบให้ก็ได้ค่ะ
เอางี้มาบอกครูก่อนสอบวันสุดท้ายนะ
ค่ะ
เออครูช่วยฝากไปบอกเพื่อนด้วยสิมีคนนึงที่น่าจะติดศูนย์วิชาครูน่ะเพราะไม่ส่งงานเลยอ่ะเลขที่22น่ะ
อาจารย์คะนั่นมันเลขที่หนูนะคะ
อ้าวพอดีเลยช่วยเอางานมาส่งครูให้ครบด้วยนะทำไมไม่ส่งเลยล่ะเห็นเรียนดีทุกเทอมนี่แย่ลงหรือเปล่าต้องปรับปรุงตัวนะ
หนูก็ส่งงานครบนะคะ
ถ้าส่งมันก็ต้องอยู่ที่โต๊ะครูสิ
หนูฝากเพื่อนส่งอะค่ะ
อิงคนที่โกหกครูเขาก็พูดแบบนี้กันทั้งนั้นแหละทำไมครูจะไม่รู้ว่าหนูโกหกอยู่ แล้วทำไมเพื่อนเธอส่งงานครบได้ทำไมเธอจะส่งครบไม่ได้
ครูหมายถึงใครคะ
มุกเพื่อนเธอไงส่งงานครบและตรงเวลาทุกครั้งทำงานก็เรียบร้อยด้วย
ครูคะครูไม่เชื่อหนูเหรอคะ
งั้นเอางี้เธอเอางานของมุกไปดูเป็นแบบอย่างแล้วทำมาส่งครูก่อนวันสอบวันสุดท้าย
อาจารย์คะงานทั้งเทอมจะให้หนูส่งภายใน2 วันเนี่ยนะคะ
เธอมีเวลาเรียนเป็น4-5 เดือนถ้าเธอจะมาทำวันนี้มันก็ช่วยไม่ได้นะมันเป็นเรื่องของนักเรียนเอง
ครูคะ คนที่โกงข้อสอบครูจะทำโทษเขายังไงอะคะ
ครูว่าเขาคงรู้ตัวแล้วล่ะ แต่ครูจะรอว่ามีใครเอาอะไรมาบอกครูไหม อย่าลืมมาให้คำตอบครูนะ ครูกะว่าคนที่โกงข้อสอบจะปรับศูนย์ final แต่ถ้าไม่บอกแล้วครูรู้ว่าใครครูจะให้รอนะฝากบอกเพื่อนด้วย
เฮ้ยแกครูเขาต้องรู้แน่ๆเลย
ไม่เป็นไรหรอกน่าคะแนน final แค่ไม่กี่คะแนนเอง
ตั้ง20คะแนนดิบเลยนะ
แกเลือกเอาละกันว่าจะติดรอหรือจะได้ศูนย์ final
แต่เขาผิดเหรอ ก็แกมาขอให้เขาช่วย เขาก็ช่วยแกอะเขาแค่หวังดีอะแล้วเขาก็ต้องมาได้ศูนย์ final เพราะแกเนี่ยนะ
ถ้าแกเป็นเพื่อนเขาจริงอ่ะ แกต้องไปบอกครูกับเขา
แล้วเขาจะได้ศูนย์ final ไหมอะ
แกยังห่วงเกรดสี่อยู่อีกเหรอ
แต่ เขาช่วยแกนะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ ก็ถ้าเกิดว่าเราไปบอกครูเขาก่อนอ่ะ ครูเขาอาจจะไม่ตัดคะแนนเราเยอะก็ได้ แต่ถ้าเกิดไปบอกทีหลังอ่ะ มันจะยิ่งเยอะกว่านี้อีกนะ
แต่แกก็ผิดอ่ะ แกขอให้เขาช่วยอ่ะทั้งแล้วแกไม่อ่านหนังสือมา
เราจะติดรอกันนะ
ถ้าเกิดเราไม่บอกครูอ่ะ ครูเขาก็ไม่รู้ป่ะ
แกเชื่อเขานะ ไปบอกครูตอนนี้จะได้ไม่ต้องมากังวลอะไรไง
ครูคะ หนูจะมาบอกครูเรื่อง final อะค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก คือครูสงสัยนะว่าทำไม งานของมุกถึงมีรอยลิควิดตรงชื่อตลอดเลย ช่วยครูดูหน่อยสิว่าไปลบแก้ชื่องานของใครหรือเปล่า
ครูคะนี่มันงานหนูนะคะ
ก็มุกลบแก้ชื่องานของเธอมาสิ
หนูก็ไม่ทราบค่ะ หนูฝั่งมุกส่งงานตลอดนะคะ แล้วหนูก็จำได้ว่าหนูทำแบบนี้อะค่ะ
อ้าวงั้นแสดงว่าลายมือเธอกับมุกก็เหมือนกันมากนะสิ
ใช่ค่ะลายมือเราคล้ายๆกัน หนูขอดูงานอื่นอีกได้ไหมคะ นี่มันงานหนูจริงๆนะคะ ลายมือก็เป็นลายมือหนู
คะแนนของมุกก็ต้องเป็นคะแนนของเธอสิ
ฮัลโหลมีอะไรเหรอมุก ครูคะ หนูขออนุญาตไปคุยกับมุกก่อนนะคะ เรียกเรามามีอะไรอ่ะ
แกบอกเรื่อง final กับอาจารย์ไปหรือยัง
เออ ยังเลย เมื่อกี้เราก็อยู่กับอาจารย์ เดี๋ยวเราบอกให้
อืมงั้นฝากบอกเลยละกันเดี๋ยวเขาจะกลับบ้านละ
อืม
แล้วแกจะบอกว่าอะไรอ่ะ
เขาจะบอกครูว่าเราอ่ะผิดกันทั้งคู่ แกขอให้เขาจดโพยให้ เขาก็จดโพยให้แก อืม
อืมเราจะไม่ทิ้งกันใช่ไหมอะ
อืม ไม่ทิ้งกันหรอก เออ แก เขาถามแกเล่นๆนะ แกก็รู้ใช่ไหมว่าเราอะทำงานครบทุกครั้งแล้วก็ฝากแกส่งตลอด แต่ทำไมครูถึงบอกว่า เขาส่งงานไม่ครบ แล้วจะให้เขาติดศูนย์นะ แกเอางานเราไปแก้ชื่อหรือเปล่า
เพื่อนที่ไหนเขาทำกันแบบนี้คิดไปเองแล้ว
แน่ใจนะ
จริง
อืม งั้นเดี๋ยวเราไปบอกครูก่อนนะ
ๆอืม
อ้าวแล้วเธอจะมาบอกครูเรื่อง final ว่าไงเหรอ
อืมคือ มุกเขาแอบจดโพยในห้องสอบอะค่ะ
นั่นสิครูก็ว่าครูเห็นมุกแอบดูโพยอยู่นะ อืมแล้วมีมุกคนเดียวที่ทุจริตในการสอบใช่ไหม
เฮ้ยแกจดโพยเขาหน่อยนะเขาอ่านมาไม่ตรงอ่ะฉันข้างหลังมาให้ด้วยนะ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  แกดูแกอ่านหนังสือก็ไม่ยอมอ่านตามขอให้เราช่วย
ไม่เป็นไรหรอกนะครั้งเดียวเองอย่าเครียด
แล้วมีมุกคนเดียวที่ทุจริตในการสอบใช่ไหม
ใช่ค่ะมีมุกคนเดียวค่ะ
อ๋อ งั้นเธอก็ไม่ต้องห่วงแล้วล่ะ ยังไงเธอก็ได้เกรดสี่แน่นอนส่วนมุกตอนแรกครูคิดว่าถ้าเจ้าตัวมาบอกเองก็คงจะลงโทษเบากว่านี้นะ ยังไงก็ขอบใจเธอมากจ้ะ
ค่ะงั้นหนูไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
จ้ะ
โอ้โหต้องบอกนะคะว่าหนังสั้นเรื่องนี้เรื่อง Friendship เนี่ยนะคะคือต้องบอกกระบวนการเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นการเขียนบทการถ่ายภาพการตัดต่อเนี่ยนะคะเป็นทีมงานของน้องๆทุกคนเลยไม่มีส่วนของผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องเลยซึ่งถือว่าเป็นผลงานที่ดีมากทั้งภาพทั้งบทนะคะทั้งการแสดงทุกอย่างในลงตัวมากไม่แปลกใจนะคะว่าทำไมทีมงานของ Fact Filming เนี่ยถึงได้รางวัลในระดับประเทศขนาดหนังสั้นเวลาเนี่ยประมาณ10นาทีนิดๆเนี่ยก็ยังสามารถที่จะสื่อความหมายในเรื่องของมิตรภาพของเพื่อนของเรื่องการเรียนต่างๆในชีวิตจริงๆของเด็กๆในยุคสมัยนั้นได้นะคะนี่ต้องบอกว่าเป็นหนังสั้นอีกหนึ่งเรื่องที่แนะนำเลยทีเดียวค่ะ พูดถึงในเรื่องนี้นะท้ายรายการแล้วค่ะเดี๋ยวให้น้องแฝกเนี่ยเป็นตัวแทนของเพื่อนๆทุกคนนะคะฝากไปถึงเพื่อนๆทางบ้านนิดนึงสำหรับใครที่มีความสนใจในเรื่องการทำหนังสั้นหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่มีความสนใจในเรื่องของการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แบบนี้เนี่ยช่วยฝากเพื่อนๆนิดนึง
ครับก็สำหรับคนที่อยากใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับแล้วก็แฟกก็อยากจะแบบฝากให้ทุกคนว่าคือถ้าสมมุติว่าเราชอบอะไรไปแล้ว
อืม
ชอบที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง
ค่ะ
ที่เราต้องการจะให้ไปถึงจุดหมาย
อืม
ก็คือลงทุนทำให้มันเต็มที่ทำให้สุดความสามารถคืออย่าไปคิดว่า เราทำไม่ได้
อืม
คือประโยคนี้คือแฟกจะไม่พูดเลยว่าเราทำไม่ได้และเราจะไม่ทำ
อืม
ครับก็คือ เราต้องทำก่อนถึงเราจะรู้ว่ามันเป็นยังไง
อืม
ถ้าสมมุติว่าทางที่เราชอบอยู่แล้วเราลองทำมันไม่ใช่ ก็ลองเปลี่ยนแนวดูแล้วเราจะรู้ว่าสิ่งที่เราชอบที่แท้จริงคืออะไร
ค่ะ โอ้โฮ
ครับ
นี่นะคะเป็นความคิดของน้องๆนะคะไม่น่าเชื่อคือมีความคิดเป็นผู้ใหญ่มากนะคะแล้วก็เชื่อว่าเป็นข้อคิดที่ดีให้กับเพื่อนๆทางบ้านได้นะลงมือทำก่อน
ครับ
ชอบแล้วก็ต้องลงมือทำจะได้รู้ว่าทางที่เราไปเนี่ยมันถูกหรือว่ามันผิดถ้าเกิดรู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับตัวเองก็ยังมีเวลาในการปรับเปลี่ยนแก้ไขได้
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดวันนี้รู้สึกว่าอยากทำแต่ไม่ได้ทำมัวแต่กล้าๆกลัวๆเนี่ยเราก็ไม่มีทางรู้ว่าสิ่งนั้นมันเหมาะกับเราหรือเปล่า
ครับ
นี่นะคะเป็นข้อคิดที่ดีจากทีม Fact Filming นะคะทีมหนังสั้นที่มีคุณภาพของน้องๆในระดับมัธยมค่ะที่มีฝีไม้ลายมือได้รางวัลในระดับประเทศค่ะซึ่งวันนี้นะคะก็มาร่วมรายการในรายการเด็กอวดดีในวันนี้ค่ะวันนี้นะคะพี่นิวก็ต้องขอขอบคุณนะคะน้องๆทุกคนเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็มีแง่คิดดีๆไปฝากเพื่อนๆทางบ้านขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการเด็กอวดดีแล้วค่ะคราวหน้านะคะนิวจะพาไปพบกับน้องๆคนเก่งกลุ่มไหนเป็นแบบไหนบ้างติดตามชมได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ